คนส่วนใหญ่ มักตีกรอบให้กับตัวเอง ปิดกั้นตัวเอง ด้วยคำว่าไม่กล้า ไม่มีวินัย นิสัยที่ไม่ดี และอีกมากมายที่คุณเองก็รู้นะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่าสรุปนะครับ 7 หัวข้อ ที่จะมาเป็นกุญแจที่ปลดล็อกให้คุณเป็นคนใหม่ และแนวทางการใช้ชีวิต สอดแทรกไปด้วยคำคมข้อคิดนะครับต่างๆ วันนี้ครับ มีวลีหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆก็คือ จงปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความตั้งใจ แล้วหมั่นเอาวินัยมาขุดดิน ตามด้วยรดน้ำแห่งความพยายาม และผลของแห่งความตั้งใจจะผลิบานครับ วันนี้ผมจะมาสรุป 7 ข้อดีๆครับ ของคนที่ประสบความสำเร็จ ว่าเขาคิดกันอย่างไรนะครับ วันนี้หลายคนบอกว่า อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อยากเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยให้ถึงเป้าหมาย อยากเป็นคนที่ไม่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆครับ episode นี้นะครับสำหรับคุณเลยนะครับ คุณคงฟังคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับ เหมาะสมกับคุณแน่นอนนะครับ เหมาะกับคุณเลยนะครับ ถ้าคุณเข้ามาฟัง คุณเป็นคนที่โชคดีครับ ที่ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับพอดแคสต์นี้นะครับ เขาบอกว่าข้อที่1ครับ ทุกชีวิตล้วนมีขาลง แต่ในช่วงเวลาอ่อนล้าของชีวิต การมีเพื่อนช่วยคิดมีค่ายิ่งกว่าทองครับ วันนี้แน่นอนครับ หลายคนครับ เมื่อเกิดทางตันครับ หลายคนหาทางออกไม่เจอนะครับ อย่างผมเองนะครับจะมีคนพูดคุยนะครับ ปรึกษานะครับว่าจะหาทางออกอย่างไร หรือหลายคนครับอาจจะไม่มีคนปรึกษานะครับ แต่มีหนังสือดีๆครับที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ เปลี่ยนความคิดคุณในยามที่คุณท้อนะครับ ข้อที่2ครับ การมีความเครียดจากการมีเป้าหมายยังไงก็ดีกว่ามีความทุกข์จากการมีชีวิตไร้จุดหมายนะครับ ในข้อนี้ผมชอบมากนะครับ การมีความเครียดจากการมีเป้าหมายยังไงก็ดีกว่านะครับ มีความทุกข์จากการที่ชีวิตไร้เป้าหมาย ในข้อที่ 3 ครับ เขาบอกว่า สิ่งที่ขัดขวางผู้คนมากมายจากความสำเร็จก็คือ การขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง พฤติกรรมนี้คือการสะสมความพ่ายแพ้ และทำลายความสำเร็จของคุณ ข้อที่ 4 ครับ หากเราต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องใด เราต้องหาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นนะครับ มาก่อนเพื่อช่วยแนะนำให้คำปรึกษาหรือ mentor ครับ 5 ครับ การให้เป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการรับเนาะนะครับ คนรวยหรือคนประสบความสำเร็จครับ เขาจะให้มากกว่านะครับ เขาจะให้ไปก่อนครับ เมื่อเขาให้มากเท่าไหร่ครับ สิ่งนั้นจะกลับมาให้เขา ข้อที่ 6 ครับ เวลาที่จะเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จครับ ข้อที่ 7 การมีทัศนคติที่ดีอาจไม่พอสำหรับการที่จะประสบความสำเร็จ เพราะสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือ การลงมือทำนะครับ 7 หัวข้อสั้นๆนะครับ ผมคิดว่ามันมีความหมายนะครับ แล้วมันก็มีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนครับ และพบกันใน episode หน้า ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ